มาชวนเพื่อนๆทำปอเปี๊ยะกุ้งแบบแป้งกรอบๆไส้แน่นๆไว้ทานเล่นที่บ้านตอนช่วงปิดเทอมกันเดี๋ยวเรามาผสมในส่วนของตัวแป้งทอดกรอบกันก่อนเราจะใช้แป้งทอดกรอบตา UFM สูตรกรอบนานประมาณ1ถ้วยผสมผงปาปริก้าเพิ่มรสชาติเล็กน้อยแล้วใช้น้ำเย็นจัดประมาณ1ถ้วยครึ่งคนให้เข้ากันและพักทิ้งไว้แล้วเราก็ไปเตรียมไส้ปอเปี๊ยะของเรากันต่อเราจะทำการต้มกุ้งลงไปทั้งเปลือกกุ้งของเราจะได้ไม่เละเวลาเราเอามาทำเป็นไส้ปอเปี๊ยะก่อนต้มกุ้งก็ให้เราแกะขี้กุ้งออกให้หมดก่อนนะเพื่อนๆจะได้ทานได้ง่ายๆในส่วนของตัวไส้ปอเปี๊ยะเนี่ยเราก็จะใช้กุ้งหั่นเป็นชิ้นๆข้าวโพดไข่กุ้งและก็มายองเนสในอัตราส่วนที่เท่าๆกันนะตัวมายองเนสเนี่ยจะใส่มากจนเกินไปเดี๋ยวไส้มันจะเละแล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยซอสพริกตามที่เราชอบอัตราส่วนของกุ้งข้าวโพดหรือไข่กุ้งเนี่ยเพื่อนๆสามารถเพิ่มรสได้ตามใจชอบเลยนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาห่อแผ่นปอเปี๊ยะกันเราจะทาแป้งทอดกรอบที่เราผสมไว้ลงบนแผ่นปอเปี๊ยะทั้ง3ด้านให้เขาทำหน้าที่เป็นเสมือนกาวยึดแผ่นปอเปี๊ยะไว้ไม่ให้หลุดออกจากกันและตอนห่อแผ่นปอเปี๊ยะก็พยายามกดไส้ให้แน่นนิดนึงนะเพื่อนๆเวลานำไปชุบแป้งแล้วทอดเนี่ยตัวขนมจะได้ออกมาพองสวยงามและแป้งไม่หลุดออกจากกันตอนนี้ปอเปี๊ยะไส้กุ้งเนื้อแน่นๆของเราก็พร้อมจะชุบแป้งและนำลงไปทอดแล้วเพื่อนๆเราจะนำลงไปทอดในน้ำมันด้วยความร้อนระดับกลางค่อยๆทอดทีละชิ้นให้ปอเปี๊ยะของเรามีสีเหลืองทองกรอบอร่อยน่ากินแบบนี้เลยใช้เวลาทำไม่นานก็ได้ของอร่อยมากินกันแล้วจะบอกว่าแป้งทอดกรอบของ UFM เนี่ยกรอบนานมากและแป้งกรอบๆกินคู่กับไส้กุ้งเยิ้มๆเนี่ยอร่อยฟินสุดๆเลยเพื่อนๆ